สวัสดีทุกคนวันนี้เราพามาชมบรรยากาศขอบสระในเมืองเด้อพี่น้อง <laughs> เอาขนมปังมาให้เป็ดแล้วก็มาหาถ่ายรูปดอกไม้ได้พี่น้องจ้าเบิ่งเป็ดเบิ่งนกเบิ่งหงส์ วันอาทิตย์ คนก็หลาย นู่น สระน้ำ หงส์มันมุดหาอะไรหนุนเนาะ
ไม่รู้ มันดำหน้ามั้ง
หาของกิน
อาจจะ อ่ะสองตัวเลยนะ
<laughs> เออสองตัว
อ่ะขอบคุณมากละมันหายใจได้ไหมนั่นนะ
เออมันดำน้ำได้ แดดออกดีวันนี้
นิดนึงเดียว
แต่ว่ายังหนาวหนาวอยู่ น้องเอาขนมปังหากินดู
อ้าวไม่มี
ในเป๋าแม่น่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยดูมันเกาะข้างหลังมันเนี่ยอยู่บนหลัง <laughs> อยู่บนหลังมัน
เอ้ยนกเยอะเกิน
มันไม่มาหาเด็กหรอก
อ่ะไป
<laughs> ให้สองแผ่น อุ้ยไปแล้ว <laughs>
โอ้ยพ่อไม่เห็นกล้องอุ้ยคอมันยาว
เออไม่ยืดคอ <laughs> ยืดคอกับเด็ก <laughs> แก เอาจิกกันอีกบ่เนี่ย
แม่อย่าเล่นนะ
หืม เสียงนก
เสียงอะไร
เสียงนก ดูมันกระทบแสงน่ะ
อืมสวย แสง
หมดแล้ว เน็กดูเป็ดติกอะ
โอ้
แย่งอาหารกันหรือไง
เอ้า นี่แข่งกันไหม
เฮ้ย โอ้เนสจะเล่นวิชาตัวเบาเหรอพ่อ เจอวิชาตัวเบา กินซูชิหรอ
อาหารเด็กครับ อาหารเด
เดี๋ยว็แต่ว่านี่
ก
เอาเปล่า
กินซูชิได้นะ
กินได้ครับ
ไม่เคยกินไข่ปลาแซลมอนเลยนะ
หรอ
อืม
ไข่ปลาอะไรแล้วเนี่ย มากินซูชิด้วยกันนะคะทุกคน
อันนี้คือไข่ปลาแซลมอน
หรอ
อืม
มา
มันใช่หรอ
ถ้าขอกินสักคำ
หันกล้องมา
มันไข่ปลาอะไร
หนึ่งนะ
พี่จะทาย
แน่
ทาที่เธอหยิบใส่ปากให้
อ่ะ ในกินแล้วนะ
จริงเหรอ
กินแล้วเด้อ
ไม่เอา หยิบเลย หยิบเลยทุกคน หนิงจะถ่ายพี่นิดนี่แหละ
นะ
ใคร อู้สเน็คลืมถ่ายสเน็คอะสเน็คยัดก่อนเพื่อนเลย
อันนี้กินอะไรเมื่อกี้นี้
สเน็คบอกว่าไม่ชอบกินนะ
อุ้ยอันนี้ของแพงแต่นิกไม่กิน
อืม
ไหนป้าจะลองกินที่สเน็กกินที่
โอ้โห
นี่ไข่ปลาแซลมอนรส
จิ้มไปแล้ว อืม
โอเค
อ้าว
อร่อย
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 เอาพี่จันทุน
อร่อย
โอ้เหมือนจะดับแล้วตอนนี้
พี่จันทุน
นี่ชอบอันนี้แต่ดีบดีบนี่แหละ
ไหนโอ้พี่จันชอบอันนั้นเหรอ
เป็นไง ใช่
ปลาแซลมอน
เดี๋ยวไปซื้อให้อยู่ในห้างนะ อุ้ยชิ้นมันใหญ่มาก
ทำไม
ระวังติดคอนะ
อ้าวมีผักกาดให้ด้วยนี่
เขาจัดจานให้สวยงามลูก
เอาเยอะๆไอ้
บาซาบิ
วาซาบิอันนี้ไม่กินนะวาซาบิ
มีขิงให้ด้วยนะคะ
ซ้ำ
ยังไม่ชอบกิน
เอา
ถ่ายรูป
อ้าว นำทีมโดยพี่จัน
อาปาก
อุ้ยดู
กลัวเห็นหน้าเหรอ
อร่อยไหม
โอ๊ย
ยั่วๆ พี่น้องมากินน้ำกันเลยจ้า
ง่วงแต่ข้าวชอบวาซาบิจริงเลย
เอาอีกคำ เอาอีกคำ
ใช่เพราะว่ามันอันนี้ไงลูก
อื
เอาสเน็ก
ม
อันนี้เทน้ำเดินอย่างนี้เลยนะ
คำใหญ่ๆนะ
ลองกินอันนี้ดิไม่เคยกินอ่ะ
อือหือ
อืม
อันนั้นสาหร่ายกรอบ
ถ่ายยูกิน
ไปกินแล้ว บาย